อีสานใต้ story นะคะ วันนี้พามารับชม ท่าปะติ๋นนะคะ ท่าปะติ๋นนี่ก็คือเป็นท่าน้ำมาตั้งแต่โบรำโบราณนะคะ ทำไมถึงชื่อว่าท่าปะติ๋นเพราะว่ามันอยู่ทางด้านทิศเหนือนะคะ ทิศเหนือ เขาจะเรียกว่าทิศปลายตีน นะคะ ทิศใต้เขาจะเรียกว่าทิศหัวนอน เว้นตกเว้นออกนะคะ คนประคำเขาจะพูดสำเนียงไปคล้ายๆโคราชนะคะ เพราะว่า เจ้าเมืองสมัยก่อนเนี่ย ย้ายมาจากโคราชนะคะ ย้ายให้มา รักษาการมาดูแลบ้านเมืองอำเภอประคำนะคะ เดินทางมาที่ประคำก็เลยได้ ภาษาโคราช ติดตัวมาด้วยนะคะ คนประคำก็ ก็เลยพูด ภาษาโคราชนะคะคล้ายๆกับภาษานางรองนะคะ ประคำนางรองโคราชจะพูดคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็ท่าปะติ๋นแห่งนี้ประวัติศาสตร์ นะคะ เคยมี เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์เสด็จมา ค้างแรมที่นี่ด้วยนะคะ ท่านจะเสด็จไปเขมรนะคะ แต่ว่าก็ต้องผ่านมาจุดนี้ สมัยก่อนเนี่ยการการเดินทางมันจะมีหลายเส้นนะคะ เส้นหนึ่งก็จะมาทางนี้ เส้นหนึ่งก็จะไป ข้างล่างนะคะ แถว สระแก้วนะคะ อันนี้ อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งเส้นทางนะคะที่ ที่ท่านเสด็จมาแล้วก็ ทรงร่วมเล่นระนาดด้วยนะคะ กับวงมโหรี ของอำเภอประคำนะคะ แล้วก็ยังชมด้วยว่า ฝีมือเนี่ยเทียบเทียบชั้น วงมโหรีที่กรุงเทพเลยนะคะ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์หรือว่า กรมพระนครสวรรค์วรพินิจนั่นเองนะคะ เป็นลูกของรห้านะคะ แต่ว่า แต่ว่า สมัยสองสี่เจ็ดห้า เปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ ท่านได้ ไปอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ได้ ไปเสียชีวิตที่ต่างประเทศนะคะ นี่คือประวัติศาสตร์ประคำ ประวัติศาสตร์เนี่ยบอกว่าพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่นะคะ ที่แกเสด็จมา แล้วก็สังเกตได้ว่าบริเวณด้านหน้านั้นจะเป็นหน่วยงานราชการนะคะ บ่งบอกถึงว่า ในอดีตเนี่ยบริเวณนี้เป็นเป็นที่หลวงนะคะ ก็เลยมีหน่วยงานราชการอยู่น่าจะเป็นศูนย์เด็ก นะคะ ศูนย์เด็กเล็ก ท่านค้างแรมที่นี่แล้วก็ วันหลังแกก็ไปที่วัดโพย้อยนะคะ วัดโพย้อยจะอยู่ด้านนู้นนะคะ ตรงไปตรงนู้นจะเป็นวัดโพย้อย นะคะ เมื่อก่อนนี้วัดโพย้อย จะมี พระพุทธรูป หินนะคะ อยู่ สององค์นะคะ ในประวัติศาสตร์ บอกว่า ท่านเอาไปองค์หนึ่งนะคะ ให้ขุนเกื้อเจ้าเมืองนางรอง ใส่เกวียนไปนะคะ ไปที่กรุงเทพนะคะ วังของ บริวังของเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ ก็คือวังบางขุนพรหมนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะพระพุทธรูปหินองค์นั้นนะคะ นี่คือประวัติศาสตร์อีสานใต้นะคะ ประวัติศาสตร์ประคำที่ ที่น่าอนุรักษ์ไว้ที่น่า นำเสนอนะคะ แล้วก็ภาษาประคำนี่ ก็เป็นภาษาที่ที่น่าอนุรักษ์ไว้เช่นกันนะคะ ประคำนางรองโคราชพูดคล้ายๆกันนะคะ ท่าปะติ๋นคือสมัยก่อนเนี่ยเป็น เป็นทิศปลายตีน ทิศปลายตีน ทิศหัวนอน เป็นตกเว้นออกนะคะ เขาจะพูดภาษา ภาษาแบบนี้กันนะคะ ภาษาประคำ นะคะ อันนี้ประวัติศาสตร์อำเภอประคำนำเสนอให้ได้รับชมกันนะคะ